โรงเรียนวัดบางปลา สมุทรวันราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย ผู้อำนวยการภิญญาพัฒน์ เกตคชา รองผู้อำนวยการศรีสุดา ธารพันธ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่สิบเอ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน
แปดร้อยสองคน
อาหารและโภชนาการ เป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโต และพัฒนาการของเด็ก เด็กวัยเรียนควรได้รับการพัฒนาและปลูกฝังในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ตามหลักโภชนาการ ครบ ห้า หมู่ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาทุพโภชนาการของนักเรียน สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีโภชนาการที่ดี สาม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ สะอาด และปลอดภัย กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ผู้บริหารประกาศนโยบายการส่งเสริมโภชนาการของนักเรียน สอง จัดตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานภายในโรงเรียนและหน่วยงานเครือข่าย สาม จัดให้มีการประชุมเพื่อการแก้ไขปัญหาโภชนาการในเด็กวัยเรียน สี่ จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ห้า โรงเรียนจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพและโภชนาการที่ดี หก มีการเฝ้าระวังการเจริญเติบโตของนักเรียน เจ็ด โรงเรียนใช้นวัตกรรม Good Lunch Model ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ
แปด ตรวจสอบการดำเนินงาน เก้า ปรับปรุงแก้ไข ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีภาวะอ้วนลดลงร้อยละ สามจุดสามแปด นักเรียนมีภาวะผอมลดลงร้อยละ สี่จุดศูนย์หนึ่ง และนักเรียนมีภาวะเตี้ยลดลงร้อยละ สามจุดหนึ่งเก้า แผนการดำเนินงานในอนาคต
วัดบางปลาโมเดล P ประชุมระดมสมอง ความร่วมมือ ระหว่างผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานเครือข่าย D กิจกรรมคัดกรองนักเรียน กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำ กิจกรรมสามป ปที่หนึ่ง ปปลูกฝัง ความรู้ด้านโภชนาการ ปที่สอง ปปรับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเรา ปที่สาม ปปลูกผักปลอดสารพิษ C ตรวจสอบการดำเนินกิจกรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ A ปรับปรุง พัฒนา นิเทศ กำกับ ติดตาม กลไกการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ผู้บริหารมีนโยบายด้านการดูแลสุขภาพเด็กวัยเรียน โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมโภชนาการเป็นลำดับแรก
โรงเรียนวัดบางปลา สมุทรวันราษฎร์บำรุง ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องโภชนาการ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะพัฒนาเด็กให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา การที่เด็กได้รับสารอาหารและอาหารที่ถูกต้องครบถ้วนเหมาะสมตามวัย จะทำให้มีภาวะโภชนาการที่ดี ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโต และการพัฒนาทางสติปัญญา ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัย ทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินการส่งเสริมโภชนาการ เพื่อพัฒนาเด็กในวัยเรียนทุกมิติและรอบด้าน
อาหารกลางวันมีรสชาติอร่อยหรือไม่
อร่อยครับ
นักเรียนชอบเมนูใดมากที่สุด
ขนมจีนครับ
ปริมาณอาหารมีเพียงพอกับความต้องการหรือไม่
เพียงพอครับ
นอกเหนือจากเมนูที่โรงเรียนจัดให้ นักเรียนต้องการให้โรงเรียนจัดอาหารเมนูใด
ไก่ทอดครับ
เพราะอะไร
อร่อยครับ
ในหนึ่งสัปดาห์ โรงเรียนจัดเมนูอาหารมังสวิรัติ นักเรียนต้องการให้โรงเรียนจัดเมนูใด
สลัดผักครับ
ข้อเสนอแนะ
ไม่มีครับ
การสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก หนึ่ง มีการจัดตั้งคณะกรรมการ คณะทำงาน ภายในโรงเรียน และหน่วยงานเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนงานส่งเสริมและการจัดการปัญหาโภชนาการในเด็กวัยเรียน ที่เป็นรูปธรรมชัดเจน สอง มีกลไกการมีส่วนร่วมในการจัดการปัญหาภาวะโภชนาการ ทั้งระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กร และภาคีเครือข่าย สาม มีการประชุมร่วมกันระหว่างโรงเรียน และหน่วยงานเครือข่าย ในการวางแผนขับเคลื่อน งานส่งเสริมและการจัดการปัญหาโภชนาการในเด็กวัยเรียน การเฝ้าระวังด้านโภชนาการ หนึ่ง การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง เครื่องมือ วิธีการชั่ง การประเมินผล มีความถูกต้องตามมาตรฐาน และมีความครอบคลุมจำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน สอง มีการแปลผลภาวะโภชนาการ และการเจริญเติบโต สาม มีการนำข้อมูลภาวะโภชนา ทุพโภชนาการของนักเรียน ในวงเล็บ อ้วน เตี้ย ผอม มาใช้ในการจัดการแก้ไขปัญหา สี่ มีรายงานภาวะโภชนาการที่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังไปในทางที่ดีขึ้น เช่น จำนวนเด็กที่มีภาวะ ทุพโภชนาการ เช่น เตี้ย ผอม อ้วน ลดลง ห้า มีการคัดกรอง ส่งต่อ เด็กอ้วนกลุ่มเสี่ยง ที่มี Obesity Sign และส่งต่อสถานบริการสาธารณสุขที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน หก มีรูปแบบการเฝ้าระวังที่โดดเด่นในการส่งเสริมเด็กวัยเรียนสูง การจัดการอาหารในโรงเรียน หนึ่ง มีการวางแผนจัดเมนูอาหารกลางวันหนึ่งเดือนล่วงหน้า ที่ปรับให้เหมาะสมกับวัตถุดิบที่มีในพื้นที่ สอดคล้องกับบริบทชุมชน และเป็นไปตามมาตรฐานการจัดอาหารกลางวัน ตามหลักโภชนาการ และนำไปใช้จริงสามารถตรวจสอบได้ สอง มีการจัดการอาหารกลางวันที่โดดเด่น ในรูปแบบเน้นการมีส่วนร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่าย เช่น การจัดให้ได้ตามหลักโภชนาการ การจัดอาหาร เมนูให้มีความน่าสนใจ ใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชน สาม ไม่จำหน่ายอาหารว่างรสหวานจัด เค็มจัด ไขมันสูง และเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัด เช่น ขนมกรุบกรอบ น้ำหวาน น้ำอัดลม ของทอด และอื่นๆ นวัตกรรม งานวิจัย โมเดล หนึ่ง มีนวัตกรรมหรืองานวิจัยที่โดดเด่นของโรงเรียน เพื่อส่งเสริมโภชนาการ
นวัตกรรม Good Lunch Model มีองค์ประกอบดังนี้ G Growth เจริญเติบโตตามวัย นักเรียนทุกคนจะได้รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการและเจริญเติบโตตามวัย O Observation การสังเกต การสังเกตรูปร่าง น้ำหนัก ส่วนสูง การรับประทานอาหาร และการออกกำลังกาย O Organization การจัดการองค์กรให้เป็นระบบ มีการจัดตั้งคณะกรรมการในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แกนนำนักเรียน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาทุพโภชนาการ D Delicious ความอร่อย อาหารมีการปรุงสุกใหม่ มีการจัดกิจกรรมเมนูไหนใช่เลย ให้นักเรียนโหวตเมนูอาหารที่นักเรียนชื่นชอบ L Learning การเรียนรู้ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับโภชนาการ บูรณาการในสาระวิชาต่างๆ U Unity การร่วมแรงร่วมใจ มีการร่วมแรงร่วมใจทุกภาคส่วน เพื่อแก้ปัญหาทุพโภชนาการ N Nutrition โภชนาการ มีการจัดอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการ โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ C Clean อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม และน้ำ มีความสะอาด สถานที่ประกอบอาหาร มีความสะอาด ถูกหลักอนามัย H Healthy สุขภาพดี นักเรียนมีสุขภาพดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สอง มีการบูรณาการด้านการจัดการปัญหาภาวะโภชนาการ ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเด็กวัยเรียน สาม มีกิจกรรมบูรณาการด้านอาหารและโภชนาการในหลักสูตรการเรียนการสอนตามสาระวิชาที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง บูรณาการการจัดการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สอง บูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม บูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สี่ บูรณาการการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา